ฉุดไม่อยู่แล้ว รตีลวง ดูไปด่าไป หยุมหัวไป ยิ่งใกล้จบเรตติ้งยิ่งพุ่ง ทุบสถิติของตนเองไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับรตีลวง ผลงานท็อปฟอร์มที่สุดแห่งร็อกของละครช่องสามนำแสดงโดยเพื่อนคณินและชิปปี้ ศิรินทร์ โดย อี พี ล่าสุดเรตติ้งพุ่งขึ้นจาก อี พี ก่อนหน้านี้ที่ทำไปได้ สามจุดหนึ่ง ไปอีก โดย อี พี นี้ทำได้ถึง สามจุดสี่ ถือเป็นสถิติใหม่ของเรื่องนับตั้งแต่ออกอากาศมาเลยทีเดียว ในขณะที่กระแสในโลกโซเชียลเองก็ดูเหมือนแรงบ่นและอยากหยุมหัวความคนดีดีของยายปา นางเอกของเรื่องก็ส่งผลไม่น้อยเช่นกัน เพราะคนดูดูไปด่าไปบ่นไปจนยอดทวิตพุ่งเฉียดแฮชแท็กติดเทรนด์ข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว ความท็อปฟอร์มของรตีลวงเป็นบทพิสูจน์ได้อย่างดีว่าถึงจะบ่นว่าละครน้ำเน่ายุ่งชุม แต่ถ้ามันบทมันสนุกคนดูก็ดูอยู่ดีเนาะ